กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพอกับช่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้องจ้า เมื่อยพี่น้องใกล้เสี่ยว
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> บ่แม่นว่าเมื่อยท้ายบุญนะพี่น้องเมื่อยมันแดด
แดด อันนั้นเฮ้ย
<laughs> ได้รับแม่โพ
ที่ได้แวะเติมลมแล้วมันหนัก
มันหนักบ่
หนักคนพอแห้งหนักของ
สองสองเสี่ยวนี่ก็
ยางเป็นแผ่น
ร้อยกิโลเลยเนาะ
ได้หรือร้อยร้อยกูอ่ะ
ร้อยกว่าก็ยังร้อยกว่าเลย
ร้อยกว่ากิโล
เบิ่งในพี่น้องของสุเพิ่น สายบุญ สายยาว ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างกับพี่สาวผ่านทางเจ้สาย ได้แอนพี่นะสร้างน้อยหนึ่งเนาะ ได้ทางกระซ้ำพี่น้องได้ทางงานมุ่งข้อผ้าห่มผ้าห้องหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ แล้วก็แนวอยู่แนวกิน
เฮ้ยถ้าแม่นทำบ่ซื้อผ้าห่มอยู่บ้านนะไปแห้งเขาจะเอาเมื่อบ่ได้
เนาะ
เออดีที่เฮายังซื้ออยู่บ้านเด้เมื่อวานนี่นะ
แม่น เพราะว่าจัดหนักจัดเต็มพี่น้อง
ผ้าห่มไข่มาม่าเนาะว่านนี่
แล้วก็แฟบผงซักฟอกหลายอย่างเลยพี่น้อง
เออได้แฟบได้สบู่
เออแผบว่าแผบเลยใช่
นี่
ฮะ
นี่พงพักบอก
เอออยู่พี่
เมื่อลงติ
เออลงทงดำ ลืมมันลายหลด <laughs> ลืมหนาลืมหลังเหรอ
เงินพันพันกว่าเนาะเพราะว่าอันร้อยหนึ่งเขาได้สามพันสี่ห้าสิบ
แม่น
ก็เรือเรือพันสี่ห้าสิบเท่า กะ
เอามาจัดการ
จัดอันซื้อมื้อนี้นะพันสี่ห้าสิบแล้วก็ซื้อว่านี่พันหนึ่งเพราะว่าเอ้ยเพิ่นว่าได้ พันหนึ่งนะให้เฮา
อืม
แล้วก็ซื้อว่านี่พันหนึ่งมาซื้ออีกมื้อนี้พันพันกว่าเป็นสองพันกว่าเนาะ
แม่น พันพันสี่ เพราะว่าได้ทั้งของกินเนาะก็ถือว่าคุ้มสุดๆเลยพี่น้อง
คุ้มอยู่เว้ยได้หลายเติบอยู่
ได้หลายได้เพราะว่าได้ทั้งผักทั้งหยังแต่ก็บ่แม่นแต่ว่าน้องนางคำคนเดียวได้สายบุญฮอดเอื้อยอีก ซื้อผัก
แม่น
เมื่อมาไปหาน้องแล้วล่ะสิไปไปหาเอื้อยพี่น้อง ตอนนี้มาแวน ซื้ออันข้าวผัดให้เซาซุย ได้มาสั่งอีกไว้เด้อหิวข้าว เดียวเดียวเดียวพี่น้องแม่ยุกิ นางก็อยากมาเนาะเฮาแล้วแหละ แต่นางก็รออยู่เฮ้ย
ลอกกับลอกก็บ่ได้ดอกลูกมันกินนมมันกูบอกให้กินนมผงเพราะว่าลูกกินบ่แล้วบ่แล้วก็ให้มันกินกูว่า
นางว่าลงทาน เฮ้ย บ่แม่นมันปั๊บมึงสิห่วงมันปั๊บมาในตู้บ่ได้อึดได้ยะ
ตั้งไว้
เออ
แม่นบ่เว้ย
เออมันปั๊มไว้ นมมันในตู้บ่ได้อึด
กูว่าให้มันกินนมมันนะนำปนกัน
นมส่งนะ
เออ
พวกเราพี่น้องเพื่อสิฮอดเฮือน ไกลเติบเลยเนาะเนาะจากกันบ้านเฮาไปอุดมไซเนาะ
แมน
ไกลเติบพี่น้องเพื่อสิฮอด ถ้ารุ่นถ้าส้มตอนอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนนางแล้วพี่น้อง อ่าได้ของจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ทางเจสายเนาะพี่น้องเนาะมามอบให้เพิ่น
เป็นแบบเป็นสบู่ นี่ก็ซ้ำนี่ทั้งๆใส่อาบน้ำลูกก็ได้ใส่ซักผ้าอ้อมก็ได้
แม่ได้หลายอย่าง
ใส่ซักผ้าห่มก็ได้ เอาก็เลยแบบเอาอย่างเดียวกันนะอยู่ในอย่างนั้นในกระซ้ำลูกเลย
โดย เออได้ของกินของใส่ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ กินได้ไข่นะ อ่าทอดกินหยังก็ได้
เป็นผักนี่ลวกกิน
เออจะได้มีเหือมีแห้ง
หมูเนี่ยก็ปิ้งกินขัวกินกันแล้วแต่
เออขัวใส่ผักใส่หยา
นั่งพี่นะ
เออ
บ่หายบ่บักน้อยๆนะ
นอนแล้ว
โอ้มื้อนี้บ่ได้อุ้มได้พี่น้องเอ้ย
ซื้อได้เอามุ้งครอบมาให้แล้วจังบ่ต้องอันนั้น
จังสิแบบบ่ต้องได้เอาขามุงใหญ่เด้มันฮ้อนต้องเอาไว้อยู่ห้องนอกก็ได้แล้วก็ครอบไว้แมงวันเข้าบ่ได้
อืม
ฮะ
อ่า
เออ
กะเมียนที่นอนเฮาเฮาเฮาตื่นมาแล้วก็พับเมียนมันเป็นระเบียบเรียบร้อย อันวองลูกมันก็สิได้อยู่ได้สบาย เพราะว่าอันเฮาก็รู้จักเมียนแม่นมันจังเป็นเรียบร้อยเรือนซ่านเฮาก็ได้
อืม อย่างขี้เข็บไม่งอดคือไปตอดลูกมันดอก
อ่า มันต่อเด็กน้อยตายเลยได้มันเจ็บ
แม่ไม่งอดขี้เข็บนะผู้ใหญ่เขาก็ยังเป็นหายเนาะ
อ่า ให้ระวังอะไรเมียนพยายามเมียนมองมาได้มันหกกับเมียนปัดเอาเพราะว่าเฮามีลูกน้อยมันบ่คือเฮาอยู่สองผัวเมียเลยเนาะ
อย่าเห็นน้อยๆเจ๊เอาดูอยู่ ใหญ่จะได้นะ
<laughs>
เจ๊มึงดู พออ้อมกันให้แม่เบิ่งเอา
มุงครอบแน่เด้มุงครอบก็มีแล้ว
ได้แนวมันศพมือแล้วก็หมวก คือดูอะไร เอ้
อืม
ย
อืม <laughs>
แบบว่า บ่อันสุดน่ะลายอยู่แต่ว่าเป็นสุดเก่าเนาะเฮาก็ได้เลือกมาให้สุดนึงเนาะกับพออ้อมแล้วก็หมวกทงตีนทงมือเอ้ยเอ้ย
แม่น
ขอบใจเอื้อหลายๆเด้อทางเมืองนอกเนาะ
โดย ขอบคุณขอบใจเพิ่นน่ะล่ะอะ
เจ้าก็ไปยืนทางหลังเขาก็ได้
เออ
เป็นญาติทางผัวของนางจอยพี่น้องเอ้ย
เพื่อนใกล้กันนั่นแหละเพิ่นก็
อืม
อ่า
ได้ก็ดีใจ
ดีใจบ่ มื้อนี้หัวหน้าก็ได้เงินมามอบให้อีกได้พี่น้อง
เออได้เงินมามอบให้เป็นค่ากับมือพี่น้องเป็นเมื่อยเท้า
ได้ได้เท่าไหร่ก็
สองพันหากับล้านเจ็ด
สองพันห้าร้อยบาทกับล้านเจ็ดเนาะ
เด้อเก็บกำเมียนเด้อ
เมื่อวานนี่ก็ได้ห้าพันก็เกือบหมื่นแล้วเด้
อืม
ก็เก็บกำไว้
เกือบหมื่น เกือบหมื่นอยู่แต่ว่าเจ้าหนี้มาจี้
<laughs>
หัวนี่ใครอยู่โซมาท่านพี่น้องเอ้ย
แต่ยังดีนะเอ่อเจ้าหนี้ว่าเขาก็ยังมีเงินใส่เพิ่นนะนะพี่น้อง
แม่เจ้านี่มาจอดรถฮื้อฮื้อมาสั่น
มาทวงเอาอัน
เอาเงินมันไปเอาไปยืมเงินเพิ่นเอาคนน้อยไปหาหมอให้แหล้ว
เงิน
เออเออ
อ่า ก็ยังดียังว่ากัน
ยังดี
ที่ซุมเฮามาเพาะเมื่อวานนี่
ก็มามาบ่พอแล้วก็เอาไปเบิด
อ่าข้าวน่ะบ่มีกิน
ลีหั่นแหละ เงินล้านหนึ่งมันก็หัวลายสอบเติบอยู่ดอก
เออหลายสอนแล้ว
อ่า เก็บกำไว้หั้นแหละ
ก็ไปซื้อถ่านมาดังน้ำแบบดังพื้นอะไรมันควัน
ควันลูกเจ้าหั้นแหละ
ลูกแห่งแต่สิเป็นปอด
ลูกน้อยหั้นแหละ
เออ
พอมันคับมันแคบมันก็อัน
อืม มันบ่เปลืองดอกเนยกลัวหน่อยเนาะสองผัวเมีย
อืม บ่เปลืองสองผัวเมียนะ
ถ้าอันสอบหนึ่งก็สิได้เฮิงอยู่ดอก
สอบเพิ่นกับเริ่มอะไรเฮาครอบครัวใหญ่เฮาก็ยัง
ถังหัวกู
อืม
โอ้เจ้าน่ะอยู่กับพ่อกับแม่บ่
บ่อยู่นำเอื้อย
พ่อแม่อะไรจะตาย เอา
เออ
พ่อแม่เสียหลายปีแล้ว
เออ ว่ามีคู่มีคิงบ่
โอ้
ยัง
โสด <laughs>
อืม เดี๋ยวให้อีเอ้ยหาให้เด้อ มันน่ะคักนะมันนะ
เออ สุพลนั่นแหละน่ะนะอันเดียวกันเลยแหละ <laughs> คล้ายอยู่ดอกหมูน่ะ
เออ เออ ไปให้ลูกเขาเอื้อยเป็นบ่เห็นใส่หมวกก็เลยมาสั่งเอาหมวกนำพุ่นน่ะ
อ่ามีหมวกมีอัน
ท้องมือทั้งตีนถ้ามันหนาวแห้งก็ใส่ให้ลูก
อืม
อืม ก็ว่าพื้นขาดเคินก็คือฮาวาได้เพียงจะดีหลาย
เนาะจักสิเริ่มต้นด้วยจังไดพี่น้อง
หลายจนแม่นก็จะเริ่มต้นด้วยจังใด
อ่า
แต่ซ้ำนี่ก็โอ้ยแบบ
มีหยังก็เอ่อซื้อมาก่อนนะพี่น้อง
ดีใจสุดๆแบบอันนั้นน่ะแต่ซ้ำนี่ก็ได้
เบื้องต้นก็คือให้อันให้ร้านน้อยให้น้อยเนาะแบบว่า
กุศลหลายเติบแหละ อืม
แบบว่าเออให้ความสะดวกแบบเพิ่นก่อนหั้นนะพี่น้อง
อืม เมื่อกี้ว่าสิอำยาปรับพนุ่มแบบ ยานางไล่บ่ร้อน
<laughs>
<laughs> มันกัดลูกเลยบ่เอามา
เอาแผบเอาหยังอะไร
ยานางใส่บ่เป็นอีกอย่างเลย
นอนบ่ลูกนะ
นอน
อืม
ไกลบ่น้ำสาง ตั้งน้ำสางมากินไกลบ่
ไปมากแล้ว
เออ
ยังไง
หามาบ่ อยู่ตลอดเคน
ไม่เป็นกระตุกไม่เป็นกระตุกแล้วก็ไม่
อายถึงทุกมาก
อืม
มา
หักรถจักรก็ยังขี่ได้บ่
ได้เลย
ใส่รถจักร
เออ เรียกเขาเพิ่นก็คุมไว้ ก็ยังดีแต่ยังเหลือเขากินเนาะพี่น้องว่าแล้วก็เสียวใสน้ำอยู่พี่น้องเลย
ฮ่าฮ่า
มาให้เจ้านี่เสียงดังๆก็คือสิตกใจว่ะ
ฮ่า
ยันเคลียร์บ่ได้อะนะยันแต่ก็ยังดีเพิ่นก็ใจดีเนาะเพิ่นก็อนุญาตอา บ่ได้เอาอันขี้ดอกกำไรนำ
อันอัน อันไข่นะอีร้อยเอาเอาทงมันออกด้วยอย่ามันอ่ำอย่ามันเน่า คุณย่างเอาออกเลย มันเน่าไหน
อืม
อาบ อืมมันอัพ
แม่น
ใส่อันนั้นได้มันว่า
ไปดูให้อย่าง
ใส่แตะใส่แตะมันไว้
ถ้าใส่แต่มันอยากหนาวนะ
พักนี่ก็เสียงรถมันบ่
เสียงบ่ใจมา
พักนี่ก็ แต่น้ำมันออกมันแต่น้ำเนี่ยมันกินเบิดเด็ดแบบลวกเบิดก็ได้
ครัวบ่ได้กินหยังอ่า
เรื่องอะไร
สิพัดแต่ก็ได้พัดตัวนี้
อืม
นี่นะ โอ้ยนะ
ผู้บ่าว
เออ
เอาบ่ ผู้บ่าวเมียเขา
<laughs> ผู้บ่าวผู้บ่าว
ได้ผู้สาว นี่ผู้สาว นี่
<laughs> ผู้สาวใจมึงผู้ขาดแค่แต่เฮิง
ภาษาแค้นแต่เฮงเนาะ
ขาด
ตั้งแต่เมียท้องจนเมียคลอดเนาะ
อืม
โอ้ย
ทางมันหายนะเสียงดังบ้องในสายอยู่ในสายที่บ่เห็น
แม่ว่ารถใหญ่ไป
อยู่ในโมง
เอออยู่มุงในมุงกลางมุงไว้
อืม
บ้านนี้ก็กลางตัวนี้ไว้จะบ่ฮอด
อืมต้นนั่นน่ะก็ฮื้อไว้
เอาเออนอนอยู่ช็อกนี่ก็ได้
อืมพอแล้วฮื้อไว้มันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยเฮ้ย
โอ้ยกูยังบ่ได้ฮือว่าไรคำมาคือหมดกันโลด
หอดสิขาไปกิน
<laughs>
มันเป็นตามาบ่ขาหายคนอยู่แล้ว
เอาเฮ้ยโทรหาแต่อยู่ปักซอง
มึงไปเห็น
ผักค่าให้ยัง
ข้าแต่ไปกุม
อืม
ลุง
<laughs>
นั่น
แรงเพื่องนี่เราเอาป่ะ
พี่นี่นะ
ฮะ
ขายให้เรา
ไปหัวหน้านะจากกันเราจะเอา
ขายแล้ว
เขาบอกเมื่อวานก็ค่ะ
เอาท่านราคา
อืม อืม
เขาจะเอามาถามมาขายเนี่ยเขาบอกเราสิเอาเนาะ
จากเราเอาเลยหรือว่าหรือได้สิถามแล้วหาย
อ๋อมันย่างลงรถป่ามาจ้ะ อะไรง่วงมากินพักซะเด้อหั่นน่ะจะไปให้ทำน่ะ
ก็ถามเราเราสิเอาอีดีบอกเพื่อน
บอดอก
มันต่อกัน
คันว่าเอาก็ใช้คนอื่นเนาะ
ยากน่ะ
มาก
เขาจะมาถาม
จาก เอ้ยว่ายันเราบ่เอาดอกมันยากเนาะ ถ้าถามเธอว่าเธอสิเอาบ่
อืม เว้นพอมาอัดเพื่องมันเด้อมันนี่นะ
เหมาะ
เออ
ได้กันซ้ำบ่บัดนี้ได้กันซ้ำ
อืมได้ก็ทราบไหมว่าเอาแบบว่าซักผ้าน้ำ อาบน้ำให้ลูกน้ำก็ได้นี่แล้วก็ให้ลูกให้มึงไปซื้อให้ลูกมึงนะ
เท่าไรเท่าไร คือบ่ซื้อใหม่นะ
ให้เห็นแบบว่าบ่อยากได้
ว่าก็ป้ามันซื้อให้เอาตัววะของฟรี
โอ้โห <laughs> จ่ายตังมาค่ะ
เท่าไหร่
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่า
อืมกับสอง
ร้อยกว่าบาท
ไม่ถูก
กับสองร้อยแหละ
อันนี้ดิ
ไปสองร้อยไปซะ
อืม
อันนี้ดิ
ยังเท่าไหร่เท่าไหร่วะ ร้อยกว่าบาทเนี่ยนั่นแหละ
แต่ก็น้าดีนะ
อ่า
ไปซื้อจังหวะ
ยัง ร้อยห้าสิบคือ
ไปซื้อจังหวะ
บะงงค่ะ เออของคนมีงาน
ไปดีเออมันจำเป็น
เออ
เฮ้ยกูขึ้นมาผู้เดียวเงินเขาสิเสีย
<laughs> เงินเขาว่า อะไรพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะที่ได้เอาเครื่องได้ของมาให้ครอบครัวน้องสาวนางคำเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ได้ของเกี่ยวอะไรนะ อธิบายให้หน่อยเด้อ
ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอกราบคำว่าสบายดีพี่น้อง
จังหน่อย ว่า